กับผมนักเรียนนายร้อยชวัลวิทย์ รุ่งเรืองชั้นปีที่ 3 ตอนวิชาวิศวกรรมเครื่องกล1เลขที่ 7ครับ ก็สวัสดีกำลังพลทุกนายนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ออกคำสั่งยุทธการกันนะครับ ขอให้ทุกนายตั้งใจฟังด้วย โดยสถานการณ์นะครับกำลังฝ่ายข้าศึกเป็นกำลังส่วนหนึ่งของพันยุทธวิธีที่ 123 มีกำลังประมาณ 1 กองร้อยเคลื่อนที่ลุกมาทางทิศเหนือ มุ่งสู่บ้านบึงไม้บ้านโคกกระชาย และบ้านชะอม เพื่อเคลื่อนที่เข้าสู่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ข้าศึกเนี่ยสามารถเพิ่มเติมกำลังได้1หมวดภายใน 4 ชั่วโมงจากบ้านห้วยสงคราม พิกัด คิวปิดโรมิโอ 2588 จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่ากำลังส่วนนี้ทำการยึดอำเภอปากพลีต่อไป ส่วนกำลังฝ่ายเรานะครับร้อยอาวุธเบาที่ 1 เป็นความพยายามหลักทางทิศตะวันตก ด้านขวาตั้งรับใน 26 1100 เสือควาย 65 บริเวณบ้านเขาป่าปอพิกัด คิวปิดโรมิโอ 300930 ถึงคิวปิดโรมิโอ 315930 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต และมอบฉากการยิงจากคอ81จำนวน 1 ฉาก หมวดปืนเล็กที่ 1 เป็นความพยายามหลักตั้งรับทิศทางทิศตะวันตกขวาใน 26 1100 เสือควาย 65 ตั้งแต่พิกัดคิวปิดโรมิโอ 303933 ถึงคิวปิดโรมิโอ 313933 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมวดปืนเล็กที่ 3 เป็นหมวดหนุนตั้งรับใน 26 1100 เสือควาย 65 บริเวณบ้านเขาป่าปอตั้งแต่พิกัด 308907 ถึงคิวปิดโรมิโอ 316937 เตรียมการสนับสนุนการปฏิบัติเมื่อสั่ง หมู่ช่างโจมตีที่ 1 อยู่ในการควบคุมของกองร้อย หมู่ปืนโจมตีที่ 3 ขั้นต้นเข้าหาที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดปืนเล็กที่ 3 อยู่ในความควบคุมของกองร้อย หมวดคอ60 ช่วยส่วนรวม เข้าที่ตั้งในพื้นที่หมวดหนุน หน่วยแยกและหน่วยสมทบตามการจัดเฉพาะกิจ ภารกิจนะครับ หมวดปืนเล็กที่ 2 เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางทิศตะวันออกด้านซ้าย ตั้งรับใน 26 1100 เสือควาย 65 บริเวณพิกัด คิวปิดโรมิโอ 300937 ถึงคิวปิดโรมิโอ 307937 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต แนวคิดในการปฏิบัตินะครับ เจตนารมณ์ของผบ.ร้อย ต้องการยึดรักษาพื้นที่เพื่อป้องกันและยับยั้งข้าศึก โดยใช้ภูมิประเทศที่ได้เปรียบประกอบกับการใช้ระบบขัดฉากขัดขวาง รวมทั้งอาวุธยิงสนับสนุนทำให้ ทำความเสียหายแก่ข้าศึกได้มากที่สุด เจตนารมณ์ของผมนะครับ เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกทำลายความเสียหายแก่ข้าศึกให้ได้มากที่สุด สำหรับกลยุทธ์ หมู่บริที่2นะครับทำการตั้งรับโดยวางกำลัง3หมู่เคียงกัน ให้หมู่บริที่1เป็นหมู่หลักอยู่ด้านกลาง หมู่บริที่2อยู่ด้านขวา หมู่บริที่3อยู่ทางด้านซ้าย หมู่ปืนกลสนับสนุน หมู่ปืนเล็ก โดยให้เข้าที่ตั้งยิงทางปีกในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่3 การยิงนะครับ ลำดับความเร่งด่วนของอาวุธยิงสนับสนุนให้ทำการยิงให้กับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับคอ81ช่วยส่วนรวมมอบฉากการยิงให้หมู่ปืนเล็กที่ 1 หมู่หลักจำนวน 1 ฉาก สำหรับภารกิจของหน่วยรองนะครับ หมู่ปืนเล็กที่ 1 เป็นความพยายามหลักอยู่ย่านกลาง ตั้งรับใน 26 21 00 เสือควาย 65 ตั้งแต่บริเวณพิกัดคิวปิดโรมิโอ 302937 ถึงคิวปิดโรมิโอ 304937 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมู่ปืนเล็กที่ 2 เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางขวา ตั้งรับใน 26 11 00 เสือควาย 65 ตั้งแต่บริเวณพิกัดคิวปิดโรมิโอ 304937 ถึงคิวปิดโรมิโอ 307917 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมู่เล็กที่ 3 เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางด้านซ้าย ตั้งรับใน 26 11 00 เสือควาย 65 พิกัดคิวปิดโรมิโอ 300937 ถึงคิวปิดโรมิโอ 302937 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมู่ปืนกล เป็นความพยายามสนับสนุนตั้งรับใน 26 11 00 เสือควาย 65 ให้ตั้งยิงทางปีกซ้าย ในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3สำหรับคจรทนะครับอาวุธยิงต่อสู้รถถังอยู่ในความควบคุมของหมวด คำแนะนำในการประสานทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกใน 26 11 00 เสือควาย 65 รายงานทันทีเมื่อพบข้าศึกในพื้นที่ ความเร่งด่วนในการดัดแปลงที่มั่น หมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณข้างหน้าหมู่ละ1นาย นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิงมอบเขตการยิงถากถางพื้นที่การยิงตรวจสอบเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่เกิดขึ้น คลังอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคล จัดทำแผนการยิงของหมู่และแผ่นจดระยะของทหาร ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคง ให้ทุกหน่วยระมัดระวังในการใช้เสียงและแสงนะครับ การช่วยรบ ขบวนสัมภาระรบของกองพันตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัดคิวปิดโรมิโอ 315950 ขบวนสัมภาระรบของกองร้อยตั้งอยู่บริเวณพิกัดคิวปิดโรมิโอ 314937 ขบวนสัมภาระพักของกองร้อยอยู่ในความควบคุมของกองพันบริเวณพิกัด คิวปิดโรมิโอ 315950 ยุทโธปกรณ์และบริการสป.1 นะครับ ให้ทหารรับประทานอาหารร้อนตามมุมรอบเสบียงและสะสมเสบียงคอควาย ตามพิกัดไว้ ที่กองร้อย1วันสป.5 อัตรากระสุนที่ใช้ กระสุนปืนเล็กและปืนกลตามอัตรากระสุนมูลฐานคอ81 70 นัดต่อกระบอกต่อวันคอ60 60 นัดต่อกระบอกต่อวัน การส่งกลับสายแพทย์และการรักษาพยาบาล การส่งกลับใช้ทางพื้นดินเป็นหลัก ที่พยาบาลของกองพันตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระรบของกองพัน ที่พยาบาลของกองร้อยตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระรบของกองร้อย ที่ปฐมพยาบาลของหมวดอยู่ที่พิกัดคิวปิดโรมิโอ 416837 กำลังพลทุกหน่วยสรุปยอดกำลังพลประจำวันส่งถึงทกร้อยก่อน 07:00 ของทุกวัน กิจการพลเรือนนะครับห้ามทำลายหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎรโดยเด็ดขาด สำหรับการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารทกร้อยตั้งอยู่ที่พิกัดคิวปิดโรมิโอ 316937 ทกหมวดและที่ตรวจการหมวดอยู่ที่บริเวณพิกัดคิวปิดโรมิโอ 416837 กรณีที่ผมนะครับไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้ให้รองหมวดและผบ.หมู่ปืนกลนะครับปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสารนปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ตลอดการตั้งรับ สัญญาณยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้ายในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนใช้ผู้แดง2ช่อหยุดยิงตามคำสั่ง น้ำเรียกขาน สำหรับผู้บังคับหมวดนะครับใช้ทองแท้2รองผู้บังคับหมวดใช้ทองแท้25ผู้บังคับหมู่ปืนกลทองแท้24ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่1ทองแท้21ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่2ทองแท้22ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่3ทองแท้23สัญญาณบอกฝ่ายสัญลักษณ์ผ้าพันคอหน่วยขีดสีฟ้าเสียสัญญาณถามเดินไกลตอบเสาไฟ ทัศนสัญญาณถามข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยังตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ มีใครสงสัยอะไรไหมครับสอบถามได้เวลานี้
ไม่มีครับ
หากไม่มีขณะนี้เวลา 25:17:30 เสือควาย65ขอให้ทุกคนโชคดี ครับ